ตอนนี้ภาพร้อนในโลกโซเชียลเนี่ยมีสองภาพนะครับ ภาพแรกเราคงเห็นหลายวันก่อนที่ นักศึกษามหาลัยชื่อดังมหาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งนะครับ ที่ทำโปสเตอร์รณรงค์ในมหาลัย แล้วก็อาจารย์ก็บอกว่ามันภาพมันแรงที่
อืม
ทำเหมือน มีเพศสัมพันธ์กัน แล้วก็ไปติดตามในมหาลัยเรื่องการรณรงค์ไม่ใส่ ชุด ที่เข้าห้องเรียนนะครับ แต่วันนี้เนี่ยมีภาพอีกภาพหนึ่งที่ โลกโซเชียลกำลังแชร์กันอยู่ก็คือการที่ นักศึกษานะครับคุกเข่าท่ามกลางสายฝนขอร้องเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ซึ่งเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ จังหวัดเลยนะครับ ที่เหมืองแร่ทองคำ ในการที่ เข้าฟังรับฟังความคิดเห็นของประชาชนแล้วอีกฝ่ายหนึ่งชาวบ้านฝ่ายหนึ่งไม่ได้เข้าร่วม
อืม
เจ้าหน้าที่การในพื้นที่หนึ่งในพื้นที่ในวัดเนี่ยเพื่อทำกระบวนการฟังความคิดเห็นนะครับซึ่งสองรูปนี้เนี่ยก็สะท้อนพอสมควรว่า
อืม
ภาพนักศึกษา อีกกลุ่มหนึ่งทำเพื่อประชาชนอีกกลุ่มหนึ่งทำเพื่อ
อืม
จะได้อิสระในการที่จะไม่ต้องใส่ชุดนักศึกษา คุณไพศาลมองสองภาพ ร้อนอะไรยังไง
คือ ผมมองว่า ภาพนักศึกษาที่ออกมาประท้วงการ ถูกบังคับแต่งชุดนักศึกษาเนี่ย
อืม
นะครับ ความจริงก็ ต้องบอกว่าเป็นความคิดของคนคนเดียวเขารับสารภาพแล้ว
อืมว่าคนคนเดียว
นะครับ อ่าคุณอ้ำอะไร เนโกะเนี่ยนะครับซึ่ง
ครับ
ก่อนหน้านี้ก็เคยโพสต์ถ่ายรูปกับรูปปั้นท่านปรีดีพนมยงค์
อืมมหาธรรมศาสตร์นะครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามองประเด็นนี้เนี่ยก็จะเห็นชัดเจนว่า ถ้าเป็นความคิดของคนคนเดียวนะครับเป็นความคิดของนักศึกษาที่มีพฤติกรรมแบบนี้อยู่แล้วเนี่ย
ครับ
นะครับก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาก็อาจจะอยากที่จะทำอะไร แผลงๆนะครับหรือทำอะไรที่มัน กระตุก เพื่อที่จะ สร้างเรตติ้งตัวเองหรือเปล่า
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น ประเด็นนี้เนี่ยถ้าเจาะลึกลงไปแล้วเนี่ยหลายคนก็บอกว่าเป็นเรื่องที่ไร้สาระนะ นักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์หลายคนก็สะท้อนในลักษณะนี้
ครับ
นะครับแล้วก็ ลึกเข้าไปเนี่ยก็มีการให้ข้อมูลนะครับว่า มันมีห้อง ห้องที่ถูกบังคับให้แต่งชุดนักศึกษาเนี่ยมันมีเป็นห้องรวม มีนักศึกษาประมาณพันคน
ครับ
นะครับแล้วก็มันมีพฤติกรรมบางอย่างที่สะท้อนออกมาจากวงในเหมือนกันว่านักศึกษาที่พักอยู่หออะไรต่างๆเนี่ย ถ้าไม่บังคับให้ ใส่ชุดนักศึกษาเนี่ยบางทีก็แต่งตัวแบบ อะไรตามสบายเกินไปนะครับอย่าง ใกล้ๆกับชุดนอนนะฮะ เข้ามาเรียนอะไรทำนองนี้เพราะฉะนั้น แนวทางที่อาจารย์อาจจะอยากเห็นความ เรียบร้อยอาจจะอยากเห็น ห้องที่มันเรียนรวมในห้องใหญ่เนี่ย เพื่อเป็นระเบียบเป็นกฎเกณฑ์หรือไม่อันนั้นเป็นเรื่องที่ที่ต้องน่าคิด แต่ว่า ตอนนี้ก็ได้ยกเลิกกฎไปแล้ว
ครับ
นะครับ เพราะทุกอย่างก็คือไม่ได้มีกฎอย่างที่ว่านี้แล้วนะครับ เป็นการชี้แจงอะไรตกลงกันระหว่าง ทางมหาลัยกับทางอาจารย์ผู้ออกกฎนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ
และภาพนักศึกษามหาลัยขอนแก่นและมหาลัยสารคามที่ เดินทางร่วมกับชาวบ้านนะครับที่ ในการต่อต้าน
อืม
เข้าไป ทำความรับฟังความคิดเห็นของประชาชนที่
อืม
วัดโพนทองตำบล
ครับ
นาโป่งอำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับเมื่อวัน อาทิตย์ที่ผ่านมา
อืม ทีนี้ <coughs> ถ้ามองนักศึกษาที่กลุ่มที่ไปร่วมเคลื่อนไหวกับชาวบ้าน
ครับ
กลุ่มที่ไปร่วมกิจกรรมที่เป็นความเดือดร้อนของชาวบ้านเนี่ยความจริงเนี่ยเราเคยเห็น การ ร่วมกิจกรรมในลักษณะนี้เนี่ยมาก่อน
ครับ
เยอะมากนะครับ โดยเฉพาะนักศึกษาที่ ทำกิจกรรมการเคลื่อนไหวอยู่แล้ว ทำกิจกรรมร่วมกับชุมชนกับสังคมอยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับ
อย่างที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เองเนี่ย ก็มีหลายรุ่นนะครับ รุ่นพี่หลายรุ่นที่มีบทบาทอย่างสูง
ครับ
อย่างอาจารย์ปริญญาเนี่ยนะครับ ที่เป็น
รองอธิการบดีนะครับ
ครับ ก็เข้าไปร่วมถึงขั้นทำผ้าป่าข้าวเพื่อชีวิตที่ทุ่งกุลาร้องไห้
ครับ
เสร็จแล้วด้วยความประทับใจถึงขั้นกับบวชในหมู่บ้านนั้นด้วยนะครับ หลังจากที่ จบการศึกษาแล้ว
ครับ
อันนี้ก็ทำให้เห็นว่า มีนักศึกษาที่คิดในเรื่องที่สร้างสรรค์เนี่ย แล้วก็ ตอบแทนสังคมโดยการเข้าไปช่วยเหลือ เข้าไป เอาพลังบริสุทธิ์ นักศึกษานี่คือพลังบริสุทธิ์ ยิ่งใส่ชุดนักศึกษาไปเคลื่อนไหวในลักษณะที่ ช่วยชาวบ้านหรือนำพาชาวบ้านในการที่จะเป็นปากเป็นเสียงนำพาชาวบ้านที่จะ ทำกิจกรรมในการ ขอความเป็นธรรมเรียกร้องความเป็นธรรมหรือ
อืม
สร้างความเป็นธรรมให้กับสังคมเนี่ยเป็นภาพลักษณ์ที่งดงามในในมุมมองที่
ครับ
เป็นพลังอิสระเอ้ยเป็นพลังบริสุทธิ์และและอิสระด้วยเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นพลังนี้แหละที่สังคมไทยเนี่ยอยากเห็น นะครับ มากกว่าพลังที่นำเอาไป เรียกร้องหรือว่านำเอาไป กระด้างกระเดื่องกับกฎเกณฑ์อะไรต่างๆซึ่งบางครั้งมันก็มีหลายวิธีที่จะพูดคุยกันเพื่อให้กฎเกณฑ์อะไรต่างๆเนี่ยมันเหมาะสม ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปออกโปสเตอร์อะไรที่มันหวือหวา
ครับ
ใช่ไหมครับ
นี่ก็เป็นภาพที่สองมุมนะครับ
อืม
ว่า นักศึกษา ในเมืองนักศึกษาชนบทก็แล้วแต่นะครับแต่ว่า
ครับ
อยากให้คิดถึง ทำเพื่อประชาชนอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีสิ่งที่ดีๆที่ต้องทำอีกเยอะครับ
ครับ